กานต์ วิภากรประกาศกร้าว กูกับมึงเป็นศัตรูกัน เสือ-เสฏกานต์ โพสต์ข้อความอย่างนี้ เป็นเรื่องราวใหญ่โตและยาวนานมาพอสมควร สำหรับกานต์ วิภากร กับลูกชายคนโตเสือ-เสฏกานต์ ทายาทร็อกเกอร์ชื่อดัง ที่ย้ายออกจากบ้านมาอยู่ข้างนอก เพื่อดำรงชีวิตด้วยตัวเอง พร้อมกับร้องศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเพื่อปรึกษาให้ศาลคุ้มครองสวัสดิภาพ ห้ามแม่ของตนไม่ให้มีการเข้าใกล้ ในลักษณะเข้ามาคุกคาม ทำร้ายร่างกาย ห้ามข่มขู่คุกคาม ทำให้เกิดความกลัวและด่าทอ ห้ามโพสต์ประจาน และใส่ร้ายทางสื่อทุกชนิด มีคำสั่งห้ามไม่ให้มีการจ้างบุคคลใดติดตามพฤติกรรมต่างๆ และขอให้มีการตรวจสภาพทางจิตเวช แม่ของตัวเอง จนเป็นเรื่องยืดเยื้อจนถึงปัจจุบันด้านกานต์ก็ร้องศาลให้ลูกชายคืนทรัพย์สินทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเงินสดรถบ้านโฉนดที่ดินต่างๆ มูลค่าเป็นพันล้าน ที่ได้มอบไว้ให้เมื่อคราวที่ลูกชายเรียนจบกลับมาเมืองไทยใหม่ๆ เพื่อหวังให้ลูกชายดูแลยามแก่เฒ่า ตามที่เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดเหตุการณ์ดูจะบานปลายและรุนแรงขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเริ่มห่างกันไปเรื่อยๆ เมื่อเสือ-เสฏกานต์โพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี โดยได้กล่าวว่าบางคนชอบเล่านิทาน เล่าเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เล่าไปจนหลอน คิดว่าตัวเองอยู่ในนิทาน คิดว่านิทานที่เล่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ที่จริงมันก็เป็นแค่นิทานการไม่ทนต่อข้อความตรงหน้านำเอามาโพสต์ต่อใน ไอ จี พร้อมกับเขียนข้อความว่าต้องการเล่นกับกูเองนะ กูเอามาแชร์ให้จะได้ให้ชาวบ้านเขารู้กันไปเลยว่า มึงทำร้ายอะไรกูยังไง มึงเคยเป็นลูกกู กูเคยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมึง เรื่องเก่าที่คิดว่าเป็นเรื่องจริงที่มึงพูดหรือหมายถึงก็คือ เรื่องเงินของกูไง มึงเอาเงินของกูคืนมาสิ แล้วกูจะถอนฟ้องทั้งหมด รวมถึงครอบครัวไฮโซสร้างโปรไฟล์หลอกมึงหมดไปเท่าไหร่แล้วล่ะ ที่ศาลถามแล้วมึงบอกศาลว่าเดี๋ยวขอไปนับก่อนว่าเงินเหลือเท่าไหร่ เงินของกูเอาคืนกูมา ถ้าคิดว่าจะเป็นลูกผู้ชายจริง นี่คือเรื่องเก่าๆที่กูพูดแล้วพูดอีกจนเป็นนิทาน และคิดว่าเป็นเรื่องจริง เพราะเงินนั่นมันเงินของกูจริงๆ มันก็เลยต้องเป็นเรื่องจริง คนอย่างมึงอ่ะถ้ากูจะทำกูทำไปนานแล้ว ที่ผ่านมากูให้โอกาสสำนึกผิดมาขอขมา เพื่ออนาคตของตัวมึงเอง แต่ตอนนี้กูกับมึงตัดขาดกันนับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว และผัวของกูก็ไม่เกี่ยวอะไรกับมึงเหมือนกัน มึงกล้าพูดกับผัวกูว่าให้ศาลตัดสิน กูจะเอามาโพสต์นี่แหละที่มึงโพสต์ได้ถ่อยขนาดนี้ และให้พวกอีเปรตปิงทำร้ายด่าแม่ ลามปามพ่อตัวเองอย่างสะใจ โดยที่มึงไม่คิดอะไรเลย ไม่สนใจ มีความสุข บาปกรรมหนักมาก ถ้าเป็นคนอื่นใครแตะพ่อแม่เขาโดนกระทืบไปนานละ มีแต่พวกมึงที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านและทุกคนฝ่ายมึง ด่าแม่มึงทุกวัน มึงเป็นคนหรือสัตว์เดรัจฉาน เสียดาย ส่งเสียไปถึงเมืองนอกเมืองนา เรียนชั้นสูง หมดเงินไปเป็นสิบล้าน แต่ที่ได้กลับมาคือความโง่งมและต่ำตม กูกับมึงเป็นศัตรูกัน กูจะไม่สงสารมึงอีกแล้ว มึงจะเล่นทางโซเชียลมาเลย แล้วมึงจะรู้ว่านรกมีจริง ต่อโพสต์หน้านะคะ ทุกคนขอบคุณสำหรับกำลังใจ และเข้าใจปัญหาที่หนักหนาสาหัสนี้ แต่สำหรับคนที่คิดต่าง แค่อยากจะด่าอยากจะสะใจ มึงไปไกลตีนเลย กูรำคาญ ไม่ต้องมายุ่งในพื้นที่ของกู กูไม่ต้อนรับ ขออธิบายรายละเอียดให้เพื่อนๆรำคาญนิดนึงละกันนะคะ จะได้เข้าใจว่าทำไมเราถึงขั้นตัดกัน หนึ่ง ทรัพย์สินทุกอย่าง บ้าน สามสี่ หลัง เป็นชื่อเขา และตอนที่ตกลงกัน ตอนมีเรื่องใหม่ๆ เขาตกลงที่จะเซ็นคืนทุกอย่าง รวมถึงเงินสด แต่เขาไม่คืน เขาหลอก ซึ่งไม่เข้าใจว่านิสัยนี้เกิดขึ้นได้ยังไง บ้าน สามสี่ หลังนี้ รวมกันก็ได้ประมาณร้อยล้านได้อะค่ะ สอง ทำไมต้องไม่คืน ไม่โอนคืนบ้าน เงินสดในธนาคารก็บอกจะคืนก็ไม่คืน สาม เงินบิตคอยน์ก็โอนคืนให้ไม่ครบ ขาดอีก สี่ ล้านกว่าบาท ซึ่งเป็นเงินของเราคนเดียว ในการลงทุนเพื่อหารายได้เข้ามาดูแลครอบครัว เพราะช่วงนั้นโควิด เรารับคอนเสิร์ตไม่ได้ สี่ และยังมีโฉนดที่ดินอีกกว่า สิบ กว่าฉบับ เป็นชื่อของเขาทั้งหมด โฉนดที่ดินเหล่านั้นมีมูลค่าเยอะมาก และตอนนี้เราทำอะไรกับโฉนดที่ดินนั้นไม่ได้เลย ห้า ความผิดพลาดทุกอย่างที่เกิดจากเขา แต่เขามาโทษเราคนเดียว ว่าเราทำพลาดและเลอะเทอะคนเดียว หก ยังมีคดีความที่ตำรวจเรียกสอบมูลค่าทรัพย์สินของเรา สิบห้าจุดแปด ล้านบาท ตำรวจเรียกสอบเพิ่มแต่เขาไม่ทำ เราเลยให้เขาเซ็นมอบอำนาจให้ทนายไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจ แต่เขาไม่ยอมเซ็น คือจะทิ้งเราไว้กลางทาง โดยไม่สนใจแม้กระทั่งทรัพย์สินที่เสียไป จะทำลายคดีนี้ได้ยังไง ใจร้ายที่สุด เจ็ด เราไม่อยากจะแฉ เพราะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมาก แต่ตอนนี้เขาไม่เกี่ยวกับครอบครัวเราแล้ว เราเลยจะบอกความจริงให้ทุกคนฟังว่าอะไรบ้างที่เขาทำร้ายครอบครัวเรา แปด เด็กคนที่เป็นผู้หญิงเรียกว่าอีหลอน อีเฮีย ต่อหน้าสามีเรา บาปมหันต์ เก้า ยังไม่พอเมื่อสองวันที่แล้ว มือที่สามที่คอยโทรมาหาสามีเราอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดโทรมาบอกว่าเด็กผู้หญิงเขาบอกว่าผิดหวังในตัวสามีเรา กูอยากจะถามมึงผิดหวังเรื่องเหี้ยอะไร เรื่องจันไรมีแต่พวกมึงอะทำ พวกกูทำงานหนัก หาเงินงกงกงกเพื่อดูแลทุกคน พวกมึงก็เอาแต่สวยสุข เอาทุกสิ่งทุกอย่างของกูไปหมด ศาลบอกให้คืน พวกมึงรีบออกจากศาลเลย ไม่ยอมคืน และเด็กผู้ชายยังพูดอีกว่า พูดกับสามีเราว่าให้ศาลตัดสิน งั้นก็ไม่ต้องโทรมาอีกแล้วนะ รอศาลตัดสิน รอเจ้าหน้าที่ตำรวจรับตัวส่งอัยการ หลายคดีจังนะเด็กๆ สิบ กูเคยเป็นแม่ที่ดี กูไม่ใช่คนดีในสายตาคนอื่น กูเป็นคนเลว แต่กูเคยเป็นแม่ที่ดี และตอนนี้กูก็ยังเป็นแม่ที่ดีกับลูกของกูที่อยู่กับกูอยู่ ตอนนี้คือลอนดอน กูจะไม่ทำผิดพลาดกับลอนดอนอีกเป็นเด็ดขาด เขาคือหัวใจของกู ส่วนพวกมึงเตรียมตัวคืนทรัพย์สินเงินสดและทุกอย่างคืนกูเร็วๆนี้ และเตรียมตัวเดิน และเตรียมตัวเดินเรียงเข้าไปในคุก แยกหญิงชายนะ บอกก่อนเมื่อสอนแล้วให้อภัยแล้วทำอะไรให้ดีแล้วถูกต้องแล้ว แต่กลับโง่สัมผัสไม่ได้ ก็ต้องรับกรรมของตัวเอง นี่คือการสั่งสอนลูก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด